กลับมาติดตามTNNประเด็นใหญ่กันต่อนะครับฟ้าทลายโจรนะฮะวันนี้ชัดเจนแล้วแหละเพราะว่ามีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้มีการนะครับมอบฟ้าทลายโจรจำนวน
ค่ะ อืม
600,000 เม็ดนะครับให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่ามันมีผลการศึกษาว่าสามารถที่จะบรรเทาอาการผู้ป่วยในระยะเริ่มต้นได้เป็นอย่างดีครับ กรมการแพทย์แผนไทยและก็การแพทย์ทางเลือกส่งมอบสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่มีปริมาณสารแอนโดรกราโฟไลท์ 20 มิลลิกรัมต่อแคปซูลจำนวน 600,000 แคปซูลนะฮะให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อกระจายให้โรงพยาบาลในสังกัดเนี่ยทั่วประเทศนำไปใช้ในการเป็นทางเลือกในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการเล็กน้อยร่วมกับการรักษา การแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะซึ่งสามารถนำไปช่วยผู้ป่วยได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 รายนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะท่านบอกงี้ว่าจากการศึกษาวิจัยพบว่าฟ้าทลายโจรมีผลยับยั้งเชื้อไวรัสและมีฤทธิ์ต้านการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัสเมื่อนำมาใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีระดับความรุนแรงน้อยก็คือไม่มีภาวะปอดอักเสบร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบันพบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการที่ดีขึ้นและแทบไม่พบผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์เลยพร้อมกำชับให้แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์นะฮะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยก็ตอนนี้ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนแหละว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรไม่ใช่อาหารเสริมนะคุณโดยจะต้องกินยาฟ้าทลายโจรภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์เพราะว่าหลังจากนี้ข่าวออกไปคุณกมลพร
ค่ะ
ก็ต้องมีคนไปซื้อ
อืม
ไปตุนเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวฉันกินทุกวันฉันจะได้แบบต้านโควิดไว้ก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันต้อง
ค่ะ
ให้แพทย์เนี่ยเป็นคนดูแล
ใช
ไม่ใช่แบบอยากกินก็กินอะไรแบบเนี้ย
่ มันมีคือทุกอย่างมันมีทั้งคุณประโยชน์แล้วก็มีด้านหนึ่งซึ่งฟ้าทลายโจรเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าถ้าทานมากๆเนี่ยบางทีเขาก็มีส่วนของการที่อาจจะแบบทำให้มีผลเสียบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แต่ถูกแล้วคุณ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ใช่ครับ
อืม
ซึ่งก็มีเอกสารวิชาการรองรับเป็นทางการเพื่อทำให้ยาฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นยาทางเลือกอย่างเป็นทางการหากมีการแพร่ระบาดของโควิดเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับจะมีการทำการศึกษาค้นคว้าวิจัย ให้มีเอกสารเนี่ยแบบออกมาแบบชัดเจนเลยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จากฟ้าทลายโจรเดี๋ยวพาไปสปป.ลาวกันหน่อย